ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วนะ ท่าทางคุณจะสนิทกับไวเคานต์ฮาฟแลนด์มากเลยสินะครับ ค่ะ ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นขุนนาง พากันไปเล่นอะไรเรื่อยเปื่อยตั้งเยอะ พอมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นคุณชายจากตระกูลไวเคานต์ก็ตกใจแทบแย่ ชอบพูดอะไรไร้สาระไปทั่ว แถมยังมีด้านที่ไม่สมกับเป็นขุนนางด้วย แต่ก็ใจดีค่ะ แถมยังเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันเอามากๆเลย เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ คะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนแล้วจะเป็นอะไรได้ล่ะคะ อืม ไม่รู้สิคะ หรือว่าท่านบารอนคิดว่าเราไม่เหมือนเพื่อน ว่า ว่าไงนะ เป็นอะไรไปคะ กำลังคิดอะไรของคุณอยู่กันแน่เนี่ย หรือว่าในสายตาคุณมองเห็นเป็นอะไร ก็บอกว่าไม่ใช่ไงครับ ไม่ใช่อะไรคะ ฉันยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะ นี่คุณ ผมขอพูดหน่อยเถอะ ช่วยฟังที่ผมพูดบ้างสิครับ เอา มาแล้วค่ะ นึกแล้วเชียว พวกขุนนางมีสถานะต่างกันจริงๆด้วย ไวเคานต์ฮาฟแลนด์ ขอบพระคุณที่อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียน ขอบพระคุณที่อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนนะครับ เรากำลังรออยู่เลยครับ ผมต่างหากครับ อุตส่าห์ออกมาต้อนรับกันแบบนี้ ขอบคุณมากๆครับ ถ้าฝ่ายนั้นเป็นเหมือนกวางชีต้าตัวหนึ่ง เราก็คงไม่ต่างอะไรกับหมูป่าที่ลงมาบ้านในฤดูหนาว คือว่าผมขอตัวไปพบกับเพื่อนเก่าของผมได้ไหมครับ เชิญครับ คุณคงไม่ทราบหรอกครับว่าภรรยาของผมดีใจที่ไวเคานต์มาเยี่ยมเรามากแค่ไหน เซีย คิดถึงจัง นึกว่าตายไปแล้วซะอีก นี่คุณไวเคานต์ มีอะไรหรอครับ ท่านบารอนคะ ดูเหมือนว่าไวเคานต์คงตื่นเต้นที่ไม่ได้เจอฉันนานแล้ว แม้แต่ตอนก่อนที่จะมาเกรเซ เขาก็วุ่นๆอยู่กับการสืบทอดตำแหน่ง เลยไม่ได้บอกลากันอย่างเป็นทางการ อีกอย่างที่นี่มีคนกำลังมองอยู่มากนะคะ ท่านไวเคานต์ ตอนนี้ฉันไม่ใช่เลดี้จากตระกูลเขา แต่เป็นนายหญิงของเกรเซ เพราะงั้นช่วยสำรวมนิดนึง ก็จะดีมากเลยค่ะ ดูเหมือนว่าผมจะทำตัวเสียมารยาทสินะครับ ท่านบารอนเนส อ่า ผมก็ต้องขอโทษบารอนด้วยนะครับ หวังว่าเรื่องแค่นี้คงไม่ได้โกรธใช่ไหมคะ ได้มาเจอกันใหม่อีกครั้งแบบนี้ในรอบสิบปี รู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกแปลกใหม่ดีแฮะ เฮ้อ ให้ตาย อะ เอียน ร้องไห้ทำไม เป็นอะไร แล้วถ้าเป็นเธอจะไม่ร้องไห้หรือไง ระหว่างทางที่มาที่นี่ เรียกว่าดินแดนได้ที่ไหนกัน ทั้งเล็กทั้งแคบ อีกอย่างนะ เธอจะกินจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง อาจเป็นเพราะว่ายังเป็นฤดูหนาวอยู่ ถ้าตั้งใจปลูกนู่นปลูกนี่เอามากินก็อยู่ได้นะ ไหนบอกว่าเป็นวีรบุรุษแห่งสงครามไง แต่ดูแลเธอแบบนี้เนี่ยนะ ตอนที่ฉันได้ยินว่าเธอไปอยู่ชนบท ยังคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะสภาพยาจกขนาดนี้ สภาพยาจกอะไรกัน คนที่นี่เขาก็ตั้งใจทำงานกันอยู่เหอะ เลิกประณามดินแดนแบบนั้นสักที ใครได้ยินเข้ามีหวังคงคิดว่าคนที่นี่ทำอาชีพขอทานเลี้ยงตัวเองแหง มันใช่ความผิดของเจสเตอร์คนนิสัยไม่ดี หรือว่าพวกคนในดินแดนที่กำลังพยายามซะที่ไหนกันเล่า โทษที ฉันแค่คิดว่าเธอต้องมาลำบากในที่แบบนี้ ก็เลยหัวร้อนขึ้นมาน่ะ เข้าใจน่ะ ฉันพยายามแล้วนะ แต่มันก็อดโมโหไม่ได้ คิดอยู่ว่าเธอทำผิดอะไรกัน บอกตามตรงเลย ฝ่าบาทก็ทำเกินไปไหม เป็นวีรบุรุษก็ต้องให้รางวัลถึงขนาดนี้เลยเหรอ ขายลูกสาวคนอื่นเพื่อรักษาหน้าตัวเองมันใช่ที่ไหน ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ แต่ดูเหมือนเป็นคนที่เห็นแก่ตัวจริงๆ ดูเหมือนว่าเธอจะมีชีวิตที่ลำบากที่นี่อย่างรุนแรงจริงๆสินะ แล้วบาลอนล่ะ เป็นคนใช้ได้ไหม เปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะ ก็นะ หมอนั่นมีชีวิตอยู่แต่ในสนามรบ ดีแค่ไหนแล้วที่เราไม่ซัดหน้ามันสักเปรี้ยง เฮงซวยเอ้ย ฉันคิดว่าบารอนก็ไม่ได้ดูเป็นคนดีเด่อะไรขนาดนั้น เขารู้อยู่แก่ใจในสถานภาพของเธอ แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่สน เพื่อรีบให้เธอเป็นภรรยาของเขา เพราะถ้าเป็นคนดีจริงๆ ต้องบอกองค์จักรพรรดิไปตั้งแต่แรกแล้วว่ารางวัลนี้มันมากเกินไป เขาจะคิดแบบนั้นหรอ ฉันคิดว่าเขาเป็นคนไม่คิดอะไรมากกว่ามั้ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า จริงสิ เซีย ฉันเอาของขวัญมาให้เธอด้วย ของขวัญ ของดีด้วยนะ ตายแล้ว นี่มัน ยังไม่ได้เปิดตัวที่ไหนเลยนะ เอามาให้เธอก่อน มันคืออะไรหรอ เธอรู้ใช่ไหมว่าพ่อของฉันเป็นหัวหน้าอุตสาหกรรมวิศวเวท นี่คือผลลัพธ์นั้น มันคือไอเทมเปล่งแสง แทนแทน อ้าว นี่ อา ไออุตสาหกรรมวิศวเวทแห่งซวยนั่น ในสมัยโบราณมีสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์ แล้วก็มีพวกที่ใช้เวทมนต์ มีนักเวท แต่เมื่อเวลาหมุนเวียนผ่านไป เหล่านักเวทที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ก็สลายหายไป เวทมนต์ก็ค่อยๆถูกลืมเลือนและสูญสลายไปตามกาลเวลา เหล่านักเวทที่รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้จึงได้ฝังเวทมนตร์ของตัวเองไว้ในหินอัญมณีหลากหลายชนิด เพื่อส่งต่อต้นกำเนิดของเวทมนตร์ไปสู่คนรุ่นหลัง และสิ่งนั้นเรียกว่าหินเวท ฮาฟแลนด์ ดินแดนที่อยู่ใกล้ๆลูเบลโน เป็นดินแดนที่ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษ แต่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยหินเวทถูกฝังอยู่นับไม่ถ้วน โลกที่นักเวทไร้ตัวตนมีเพียงหินเวทที่มาแทนที่ ไวเคานต์ฮาฟแลนด์รุ่นก่อนรวบรวมเหล่านักวิชาการ เพื่อศึกษาหินเหล่านั้นไว้ใช้งาน ด้วยเหตุนี้จึงก่อกำเนิดเป็นวิศวเวท ที่ถูกศึกษาผสมผสานระหว่างวิศวกรเครื่องกลและพลังงานที่ปล่อยออกมาจากหินเวทเข้าด้วยกัน เคานต์ลูเบลโนหรือคุณพ่อของเราที่สังเกตเห็นเรื่องนั้นก็รีบปรี่เข้ามาจับมือกับฮาฟแลนด์ก่อนใคร นี่คืออุตสาหกรรมชั้นยอด ในขณะที่วิศวเวทอุตสาหกรรมใหม่เริ่มได้รับความสนใจ บรรดาพวกที่โลภในหินเวทก็เริ่มพุ่งเป้าไปที่ดินแดนฮาฟแลนด์ ด้วยเหตุนั้นเองทำให้เกิดสงครามระหว่างดินแดนครั้งใหญ่ในฮาฟแลนด์ สุดท้ายคุณพ่อก็ติดต่อเรามาเพราะต้องการกำลังทางทหาร หวังว่าเกรเซจะส่งกองหนุนมาช่วยนะ ในขณะที่เรากำลังลังเลที่จะบอกสามีตัวเองที่เป็นดั่งคนแปลกหน้าเกี่ยวกับสงครามระหว่างดินแดน ก็ไม่รู้ว่าเจสเตอร์รู้เรื่องเข้าได้ยังไง เขาจึงได้พาทหารรับจ้างมุ่งหน้าไปยังฮาฟแลนด์ เจสเตอร์ที่ต้องจัดการสงครามระหว่างดินแดนของฮาฟแลนด์จนจบเรียบร้อย คงคาดหวังว่าพ่อตามหาเศรษฐีจะตบรางวัลให้อย่างงาม แต่สิ่งที่เขาได้มาเป็นรางวัลก็คือหินเวทคุณภาพสูงขนาดเท่ากำปั้น เห็นเขาบอกว่ามันเป็นหินเวทที่ราคาแพงที่สุดในฮาฟแลนด์ และถ้าหากอุตสาหกรรมวิศวเวทได้รับความนิยม ราคามันก็จะยิ่งสูงลิ่วเลยครับ ถ้าจะซื่อก็ควรมีขอบเขตหน่อยสิ พ่อคะ ตอนนี้กำลังล้อเล่นอยู่หรือไงคะ แล้วจะให้ฉันมองหน้าสามีตัวเองยังไง แม้ว่าเราไม่รู้ว่าคุณพ่อนั้นเชื่อว่าอุตสาหกรรมวิศวเวทจะประสบความสำเร็จจริงๆแบบที่บอกหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถใช้หินเวทระดับสูงที่เต็มไปด้วยพลังเวทอันยากและซับซ้อนได้ และวิศวเวทก็ล้มพังไม่เป็นท่าไปทั้งอย่างนั้น เจ้าไรเอียนโง่กับคุณพ่อบ้า ถ้าจะพังก็พากันพังเองสิ ทำไมต้องลากพวกเราเข้าไปเอี่ยวด้วยเล่า ก๊อกก๊อก นายหญิง เผาเองนะครับ เราจัดอาหารเสร็จแล้วครับ นายท่านบอกให้เชิญพวกท่านลงมาทานได้เลย ว้าว เมนูวันนี้คือไก่ย่างที่ยัดไส้ด้วยมันบดครับ เราใส่ใจในเมนูอาหารทุกๆจานครับ เชิญค่อยๆเพลิดเพลินกับรสชาติได้เลยครับ อ๋อ จะว่าไปแล้วผมได้ใส่น้ำผึ้งและน้ำตาลเล็กน้อยตามที่พอขอไว้ด้วยครับ ผมได้ยินว่าตอนที่ท่านอยู่รูเบลโนท่านมักจะใส่ลงไปในเครื่องดื่มนม เป็นอาหารที่ทุ่มเทอุทิศด้วยความใส่ใจ บอกตามตรง เราไม่คิดว่าเขาจะแคร์ถึงขนาดนี้ แถมทั้งเพาและนายท่านก็ยังบอกให้ตั้งใจทุ่มเทเตรียมอาหารสำหรับท่านไวเคานต์ฮาฟแลนด์ด้วย ผมก็เลยพยายามหนักมาก เจสเตอร์เนี่ยนะ <coughs> น้ำตาลและนมต่างก็เป็นอาหารฟุ่มเฟือยในเกรเซ มีอาหารอะไรที่ทานไม่ได้เป็นพิเศษไหมครับท่านไวเคานต์ คือ อาหารพวกนี้เป็นอาหารที่ท่านใส่ใจเพื่อเตรียมให้ภรรยาเป็นพิเศษงั้นเหรอครับ เอียน นายคิดจะพูด ท่านบารอน ผมขอถามหน่อยครับว่า หลังจากที่ภรรยาของคุณมาอยู่ที่นี่ เธอได้ทานอาหารแบบนี้ตลอดเลยไหมครับ น่าจะเป็นอาหารที่เธอไม่เคยชิมมาก่อนเลยใช่ไหมครับ ภรรยาของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบจู้จี้จุกจิกกับผู้รับใช้ เพราะงั้นเธอคงไม่เคยพูดวิจารณ์ด้านรสชาติอาหารใช่ไหมครับ ท่านน่าจะทราบว่ารูเบลโนเป็นสถานที่แบบไหน เรื่องแค่นี้ท่านก็น่าจะต้องทำให้เธอสิครับ แน่นอนว่าท่านบารอนคงคุ้นเคยกับอาหารธรรมดาธรรมดาของที่นี่ แต่ภรรยาของคุณไม่ได้เป็นสามัญชนในดินแดนนี้ครับ ขออภัยครับ ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องการทำอาหารให้นายหญิงให้ดี เนื่องจากเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องอาหารของนายหญิงเป็นความผิดของผม แน่นอนว่าผมควรจะต้องเตรียมอาหารให้เหมาะสำหรับความกังวลของท่านไวเคานต์ พอได้แล้ว ไวเคานต์หรือเปล่าคะ ที่ไม่รู้สภาพแวดล้อมของดินแดนเกรเซ ดินแดนที่เล็กและแห้งแล้งกันดาร คนในดินแดนส่วนใหญ่ไม่แม้แต่จะฝันถึงการได้กินอาหารทอด แม้ว่าเจ้าเมืองที่อาศัยอยู่ในปราสาทจะสามารถทานอาหารดีๆ ครบครันที่มีพร้อมได้ แต่ถามว่าเราจะสามารถทานอาหารหรูหราฟุ่มเฟือยได้ทุกๆมื้อในขณะที่เรารู้อยู่แก่ใจว่าราษฎรของเรากำลังอดๆอยากๆงั้นหรอคะ ฉันคงผิดหวังมากกว่าถ้าหากท่านบารอนจะสั่งให้ทำอาหารหรูแบบนี้ทานทุกมื้อ แม้ท่านบารอนจะใส่ใจในอาหารการกินของฉันในแบบที่ท่านไวเคานต์บอก ยังไงฉันคงต้องขอปฏิเสธอยู่ดี อีกอย่างลูคัสก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่จำเป็นต้องก้มหัวขนาดนั้นก็ได้ แค่นายอุตส่าห์ตั้งใจทำอาหารสุดฝีมือเพื่อเพื่อนเก่าของฉันแบบนี้ ฉันก็รู้สึกปลื้มมากแล้ว นึกถึงอาหารที่นายทำให้หลังจากที่มาที่นี่ได้หนึ่งวัน มันคือทาร์ตปลาใช่ไหม อ่าครับ ใช่ครับนายหญิง ในตอนนั้นฉันตกใจมากเลย เพราะปลาน่าจะราคาแพงมาก แถมฝีมือการทำอาหารของนายก็อร่อยสุดยอด ทั้งอาหารที่ทำมาจากมันฝรั่ง ทั้งเค้กที่ทำมาจากแป้งข้าวบาเล่ ถูกปากฉันทุกจานเลย จนช่วงนี้ฉันตั้งตารอคอยที่จะถึงเมนูอาหารตลอดเลยล่ะ น นายหญิง เพราะงั้นอย่าคิดว่าตัวเองบกพร่องเลยนะ ฉันรู้สึกขอบคุณนายอยู่เสมอเลย เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับนายหญิง แต่ว่า อืม ท่านทราบชื่อของผมได้ยังไงหรอครับ ปเปล่าครับ ผมไม่น่าถามอะไรที่ไร้สาระ ทำไมฉันจะไม่รู้จักชื่อของคนที่ฉันให้การขอบคุณที่ช่วยรับผิดชอบเรื่องอาหารของฉันล่ะ ยังไงก็ตาม ฉันขอบคุณจริงๆ เพราะงั้นไม่ต้องคิดมากหรอก ครับ นายหญิง ท่านบารอนก็ด้วย ฉันขอบคุณนะคะที่ตั้งใจจัดเตรียมมื้ออาหารให้ขนาดนี้ ส่วนไวเคานต์ฮาฟแลนด์อุตส่าห์พูดเพราะคิดถึงฉัน แต่ไม่ต้องเคืองขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ไม่หรอก ไม่เป็นไร ผมเข้าใจเหตุผลที่ไวเคานต์จะรู้สึกไม่สบอารมณ์ ต่อไปผมคงต้องนึกถึงจุดนี้ให้มากขึ้น ตอนนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูเหมือนว่าผมจะล้ำเส้นไปหน่อยสินะครับ พ่อครัว ฉันพูดแรงไป ขอโทษทีนะ อ๋อ ไม่ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่หรอกครับ กลับกันผมต้องขอบคุณซะมากกว่าที่เตือนให้ผมรู้สึกตัว มันอาจจะไม่ถูกปากท่านไวเคานต์มากนัก แต่ผมหวังว่าท่านจะทานมื้อนี้ได้อย่างอร่อยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ รู้ทั้งรู้ว่าราษฎรกำลังอดอยาก แต่จะให้ทานอาหารมื้อหรูทุกวัน มันใช่เรื่องหรอคะ ยิ่งได้เห็น ก็ยิ่งสัมผัสได้ว่า เธอเป็นคนเฉลียวฉลาดและทำอะไรชัดเจน กระทั่งวันนี้ก็ยังช่วยเข้าข้างเราอย่างสุภาพ เราต้องพึงพอใจที่ได้เธอผู้งดงามและจิตใจดีเป็นภรรยามาอย่างโชคดี เฮ้ย แล้วทำไมหัวใจมักจะเต้นแรงอยู่เรื่อยเลยล่ะ บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยเรา จะว่าไปแล้วชุดเธอมีแต่บางๆแบบนั้นหรอ เห็นทีไรก็รู้สึกว่าทำไมชอบแต่งตัวไม่ต่างอะไรกับไม่ใส่แบบนั้นอยู่เรื่อย ฤดูหนาวของบรูโน่และเกรเซมันค่อนข้างต่างกันมากครับ ทางใต้ในฤดูหนาวทุกคนมักจะสวมโค้ทแบบนั้นครับ ส่วนฤดูหนาวของเกรเซอากาศจะเย็นมาก แม้แต่ผมที่เห็นยังรู้สึกสงสารนายหญิง ถ้างั้นก็ไปหาชุดคลุมขนแกะมาให้ฉันสักตัว ฤดูหนาวยังอยู่อีกนาน จะให้เธอทนสวมชุดแบบนั้นไปตลอดได้ยังไง ครับ ผมจะจัดหามาให้ครับ ฝากบอกเธอให้ทีนะว่าเตรียมให้เพราะกังวลเรื่องอากาศหนาว นายท่านก็ไปบอกนายหญิงด้วยตัวเองก็ได้นี่ครับ เป็นอะไรไปครับ เดี๋ยวสิ แล้วทำไม ผมทราบดีครับว่าหากผมพูดเช่นนี้จะเป็นการล้ำเส้น แต่นายท่านไม่ควรจะมารู้สึกอายอยู่แบบนี้ ท่านควรแสดงให้นายหญิงเห็นตรงๆ ไม่ดีกว่าหรอครับ ว่าท่านรู้สึกยังไง ผมรู้สึกเสียดายนะครับ ที่ผมเป็นคนเดียวที่รู้ว่านายท่านสนใจและใส่ใจในตัวนายหญิงมากขนาดไหน นายท่านต้องจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ อีกอย่างหลังจากวันแรกที่เข้าหอ ท่านก็ไม่มาร่วมทานอาหารด้วยกัน แถมยังไม่หลับนอนด้วยกันอีก พวกท่านเป็นคู่สามีภรรยาปกติหรือเปล่าครับ ไม่ว่านายหญิงจะเข้าใจผิดเรื่องเลดี้วีต้ามากแค่ไหน ท่านก็ไม่ควรปล่อยให้มันเลยตามเลยแบบนี้ และก็ต้องพยายามที่จะเข้าหานายหญิงให้ได้นะครับ วันนี้ท่านต้องเข้านอนกับนายหญิงให้ได้นะครับ ว- ว่าไงนะ อืม พอดีว่าฉันยังศึกษาเรื่องนั้นไม่แม่นพอ เพราะงั้นนอนด้วยกันคงไม่ได้ ครั้งนี้ฉันไม่อยากได้ยินคาเซียพูดว่าเกลียดมันอีก เพราะงั้นก็ไม่ได้ ผมแค่บอกให้นอนด้วย ไม่ได้บอกให้ทำอะไรสักนิดเลยนะครับ นี่ท่านเป็นสัตว์ป่าอย่างที่เขาว่าจริงๆสินะครับ แล้วให้ทำไง หากเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่ทั้งสองจะนอนเตียงเดียวกันครับ ไม่ได้หมายความว่าให้มีอะไรกันทุกวันครับ อย่าคิดอะไรพิลึกพิลึกครับ แค่นอนด้วยกันสนทนาเรื่องทั่วไปลองดูครับ เดี๋ยวสิ แล้วจะให้ฉันบังอาจพรวดพราดไปอยู่ในห้องของคาเซียได้ยังไงล่ะ เซีย ยกโทษให้ฉันนะ เซีย เกินไปแล้วนะ เธอจะโกรธฉันที่เป็นเพื่อนเก่า แต่ดันไปเข้าข้างผู้ชาย แม้จะได้ชื่อว่าเป็นสามี แต่ก็เพิ่งเจอกันแค่เดือนเดียวเนี่ยนะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นละเอียน ปัญหาคือเพื่อภาพลักษณ์ของนาย นายคิดว่าคนตรงนั้นเขาจะคิดว่านายเป็นคนยังไง คิดอะไรก็คิดไปสิ เดี๋ยวนะ ว่าแต่เธอกินของพวกนั้นจริงๆงั้นเหรอ อีกอย่างนะ ฉันไม่ใช่เลดี้ของตระกูลเคานต์รูเบโนอีกแล้ว ฉันเป็นบารอนเนส จะให้ฉันมานั่งพร่ำบ่นเรื่องอาหารการกินเป็นเด็กๆหรือไง ก็กินแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วนี่ มันก็รู้สึกชินไปนานแล้วล่ะ เซีย ฉันละห่วงนายจริงๆ เพิ่งได้รับการสืบทอดดินแดนมาแท้ๆ เอาแต่ทำเป็นเล่นเหมือนเด็กอยู่แบบนี้ คิดว่าจะรอดหรอ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเป็นห่วงนาย ตอนที่ฉันทิ้งนายไว้แบบนั้นแล้วมาเกรเซให้ตายสิ ทำไมถึงรู้สึกว่าเธอโตเป็นผู้ใหญ่อยู่คนเดียวเลยเซีย หา รู้สึกเหมือนเธอเป็นคุณแม่เลย ว่าแต่ว่านายจะอยู่ที่นี่ถึงเมื่อไหร่ จะปล่อยให้ดินแดนไม่มีคนดูแลแบบนั้นนานๆไม่ได้นี่นา ตั้งใจว่าจะอยู่สักสองสัปดาห์น่ะ อะไรนะ นานขนาดนั้นเลย ไม่ดีหรอ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ฉันเป็นห่วงไง เป็นห่วง ฉันจัดการเรื่องต่างๆในดินแดนเสร็จแล้วถึงได้มา อย่าทำเหมือนฉันเป็นเด็กน้อยขนาดนั้นสิ แล้วที่จริงไหนๆก็มาเจอหน้าเธอแล้วก็ ฉันเตรียมนี่มาด้วย เพราะคิดว่าเซียอาจจะช่วยอะไรได้ ภาษาโบราณ มีแผนอะไรกันแน่ ถ้าพูดแบบนั้นฉันก็เสียใจแย่สิ มันคือข้อความที่แกะออกมาได้จากในหินเวท รู้สึกว่าจะเป็นการจารึกไว้ว่าหินชนิดนี้เป็นเวทชนิดใด แต่ทั้งหมดล้วนเป็นคำอุปมาก็เลยยากที่จะตีความออกมา ไม่ได้ติดต่อใช้เงินจ้างพวกนักวิชาการหรอ แล้วไม่ไปถามพวกเขาดูล่ะ มันค่อนข้างยากนิดหน่อยที่จะเปิดเผยชนิดของเวทที่อยู่ในหินเวทระดับสูงทั้งหมดน่ะ แม้พวกเราจะทำงานอยู่ด้วยกัน แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถเชื่อใจได้ง่ายๆ ก็จริงแฮะ แก่ผู้ที่มืดมนและอ้างว้าง มอบแสงแห่งความหวังของพระเจ้า นี่เป็นข้อความที่สลักไว้ในหินเวทที่ฉันมอบให้เธอเป็นของขวัญ อ๋อ ผนึกเวทที่สามารถเปล่งแสงได้งั้นเหรอ มอบแสงสว่างให้กับผู้ที่มืดมิดและอ้างว้าง ใช่ไหมล่ะ หินเวทระดับต่ำแบบนี้มันค่อนข้างง่ายต่อการตีความ แต่พวกหินเวทระดับสูงที่อยู่ด้านหลังนี้ฉันอ่านไม่รู้เรื่องสักนิดเลย ไหนดูสิ แก่ผู้ที่น่าเวทนาที่ได้ เชื่อมเหตุการณ์ด้วยสำนึกผิดและความผิดหวัง มอบโอกาสเพื่อการกลับใจสำนึก พระเจ้าแห่งโอกาสสมควรได้รับรางวัลจงยอมรับ เจ้าคือบทใหม่ของการกลับใจ จงจัดการให้ดี หมายความว่าอะไรกันเนี่ย แปลว่าอะไร หินเวทระดับสูงก็คือเข้าไม่ถึงเลยแฮะ แต่ว่านะ ถ้าเราตีความประโยคเหล่านี้และขยายในสูตรเวทได้ ก็คงจะอึ้งทึ่งกันทั้งบ้านแน่ เพราะแบบนี้ไง วิศวเวทมันถึงได้เจ๊งไม่เป็นท่าน่ะ มันยากมากที่จะเข้าใจถึงการใช้งานหินเวทที่ถูกผนึกด้วยเวทที่ยิ่งใหญ่ คนพวกนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าในหินเวทมีเวทมนตร์แบบไหนอยู่ แต่กลับมอบหินเวทที่ไร้ประโยชน์ให้เป็นรางวัลจากสงคราม เอียน อืม ว่าไงเซีย นายมีอุตสาหกรรมวิศวเวทใช่ไหม ท่าทางจะไปได้สวยเลยสิ แหงอยู่แล้ว ฉันตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้ลงทุนไว้หลายๆที่น่ะ ทำไม สนใจมาร่วมลงทุนด้วยกันเหรอ ไม่อะ เพราะมันจะเจ๊ง จริงสิ แม้เราจะห้ามไม่ให้มันล้มละลายไม่ได้ แต่ครั้งนี้เราต้องแน่ใจว่าเจสเตอร์จะไม่ไปรบจนได้ก้อนหินทื่อๆนั้นมาอีก